ส่วนวันนี้แม้ว่าจะเป็นวันเสาร์แต่ว่าความเข้มข้นทางการเมืองก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงต้องติดตามค่ะ โดยล่าสุดนั้นนางสดศรีสัตยธรรมคาดการณ์ว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ก็จะมีความชัดเจนว่าจะรับรองให้นายจตุพรพรหมพันธ์นั้นได้เป็นสสหรือไม่ ขณะเดียวกันยืนยันด้วยว่าที่ผ่านมานั้น การทำงานของกกตก็อยู่ในกรอบของกฎหมาย ไม่ได้ดึงเวลาค่ะ พร้อมได้ออกโรงเตือนไปยังกลุ่มคนเสื้อแดงด้วยว่าหากข่มขู่ทำร้ายกกตนั้นอาจจะทำให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนั้นได้ประกาศเลื่อนการรับรองการเป็นสสให้กับนายจตุพรพรหมพันธ์ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงไปเป็นวันจันทร์ที่หนึ่งสิงหาคมนางสดศรีสัตยธรรมกกตด้านกิจการพรรคการเมืองคาดว่าในวันจันทร์นี้ค่ะน่าจะได้บทสรุปที่ชัดเจนหลังจากที่มีการสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อร้องเรียนเรื่องปัญหาการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยทั้งนี้ยืนยันว่าการพิจารณาคุณสมบัติของนายจตุพรที่ผ่านมาทำตามกรอบของกฎหมายไม่มีการดึงเวลาหรือมีเจตนาแอบแฝงซึ่งในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั้นก็อยู่ในกรอบสามสิบวันพอดีและไม่เคยพูดว่าจะไม่รับรองนายจตุพรแต่อย่างใด
โดยนางสดศรียืนยันนะคะว่าไม่กังวลในเรื่องของความปลอดภัยแม้ว่าจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนนั้นที่พยายามออกมาข่มขู่กดดันให้รีบรับรองนายจตุพรเพราะเชื่อว่าทุกคนจะต้องเคารพกฎหมายแต่หากจะมาทำร้ายร่างกายหรือฆ่ากกต.ตนเองและกกต.อีกสี่คนก็พร้อมในการยอมเสียสละเพื่อชาติแต่อยากเตือนไปยังกลุ่มคนเสื้อแดงว่าหากทำเช่นนั้นจริงจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนทหารก็จะไม่ยอมและจะออกมาปฏิวัติซึ่งก็จะมีผลให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วย นอกจากนี้นะคะนางสดศรียังบอกด้วยว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมจะมีการพิจารณารับรองการเลือกตั้งใหม่ที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดสุโขทัยรวมถึงการนับคะแนนใหม่ที่เขตสองจังหวัดยะลาด้วยค่ะ